Hello student, welcome to Science class for grade nine with Miss Supachana Sikeo นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เรามาเรียนวิชา Science กันนะคะ กับ topic ในวันนี้ก็คือ the physical environment the physical environment พร้อมกันแล้วไปกันเลย Dictation one. Diaphragm diaphragm กระบังลม two. Inhaling inhaling การหายใจเข้า three. Exhaling exhaling การหายใจออก Repeat. Number one, diaphragm. Number two, inhaling. Number three, exhaling. Keywords keywords คำสำคัญ one. The environment the environment สิ่งแวดล้อม two. Ecosystem ecosystem ระบบนิเวศ three. Habitat habitat ที่อยู่อาศัย four. Survive survive อยู่รอด five. Extreme extreme สุดขีด Unit two Ecology Unit two Ecology นิเวศวิทยาค่ะสำหรับบทที่ สอง ของเรานะคะ ก็คือเรื่องของระบบนิเวศวิทยานะคะก็เราก็จะเรียนถึงเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะทำไมเราถึงเรียนบทที่ สอง ในคาบเรียนนี้ซึ่งมันไม่ได้ continue มาจาก topic ที่แล้วใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าจากกำหนดการสอนหรือ weekly topic ของเรานะคะ เราในเทอมแรกเนี่ยเราจะเรียน unit สอง ก่อนที่จะเรียน unit หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยครูก็เลยต้องเริ่มเรียน unit ที่ สอง เลยนะคะ โอเคนะคะ เอาเป็นว่า unit ที่ สอง เราจะเรียนเรื่องของนิเวศวิทยานะคะ The environment the environment สิ่งแวดล้อม An ecosystem is a local site group of interdependent organisms together with the environment they inhabit and depend on. ระบบนิเวศนะคะ คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีการพึ่งพากันและกันในพื้นที่หนึ่ง พร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่นะคะ พูดง่ายๆเลยคือสิ่งแวดล้อมก็คือเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ จากภาพนะคะเราก็จะมองเห็นภาพให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตที่พูดเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรนะคะ เรามาดูจากด้านบนสุดนะคะก็คือ individual ค่ะ individual คือเป็นสิ่งมีชีวิตรายตัว ก็คืออย่างเช่นปลาอย่างเงี้ย ก็คือปลาแค่ตัวเดียว นั่นคือสิ่งมีชีวิตรายตัว ส่วนถัดลงมาก็คือ population นะคะ population ก็คือประชากร ในภาพก็คือเป็นประชากรปลา พูดถึงประชากรเนี่ยก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แต่ว่ามีมากกว่าสองมากกว่า หนึ่ง ตัวนั่นเอง เราจะเรียกว่า population หรือประชากรนะคะ ถัดลงมาอีกคือคำว่า community community ตัวนี้แปลว่ากลุ่มของสิ่งมีชีวิตค่ะ พูดถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตคือเออมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีปลา มีปู มีหอย มีหมึก อย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือกลุ่มของสิ่งมีชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันนั่นเองนะคะ ถัดลงมาอีกใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็น ecosystem ก็คือระบบนิเวศค่ะ ระบบนิเวศตัวนี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่กลุ่มของสิ่งมีชีวิตละ แต่มันจะเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิต กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่พื้นที่เดียวกันนะคะ นี่ก็จะมีกลุ่มของสิ่งมีชีวิตบวกกับสิ่งแวดล้อมณตรงนั้นนะคะ เราจะเรียกมันว่า ecosystem ใหญ่กว่า ecosystem ก็คือ biome biome ตัวนี้ก็คือเป็นชีวภูมิภาคคือระบบนิเวศหลาย ๆ ระบบนิเวศมาอยู่รวมกันนะคะ เราจะเรียกว่า biome และใหญ่กว่า biome คือ biosphere ค่ะ biosphere ก็คือเป็นโลกของสิ่งมีชีวิต นั่นหมายถึง the planet ของเราก็คือโลกของเราที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ นั่นคือความแตกต่างของคำนะคะ นักเรียนจะมองภาพออกเนาะว่า ecosystem ก็คือเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่รวมกันณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ นักเรียนคิดคิดว่าจากภาพนะคะ เป็นภาพของระบบนิเวศใดนะคะ ดูจากต้นไม้แล้วเนี่ย ดูจากสัตว์ที่เราพบนะคะ ต้นไม้ตัวนี้ก็คือต้นโกงกางใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่เราพบตามป่าชายเลนนั่นเองนะคะ นั่นก็คือนี่ก็คือเป็นระบบนิเวศป่าชายเลนนั่นเอง มีกลุ่มของอมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน ณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ The two main features of an ecosystem. The two main features of an ecosystem นะคะ ลักษณะ หลักๆของระบบนิเวศนะคะ มีอยู่ทั้งหมด สอง หลัก สองลักษณะหลักใหญ่ๆ ได้แก่ the physical environment สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ และ the living environment สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพค่ะ พูดถึง the physical environment นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่ talk about non-living things นะคะ พูดถึงสิ่งมีชีวิต อ่า สิ่งที่มันไม่มีชีวิต non-living things such as rocks, air, sunlight and chemicals in an area นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หิน อากาศ แสงแดด หรือสารเคมีในพื้นที่หนึ่งนะคะ นั่นคือสิ่งไม่มีชีวิต The physical environment is talk about non-living things and the living environment สิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนะคะ ชีวะคือชีวิต ดังนั้นเนี่ย เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะ หรือเราจะเรียกกันว่า organism organism นะคะ such as plants, animals and insects in an area นะคะ พูดถึงสิ่งมีชีวิตเช่น พืชนะคะ สัตว์ แล้วก็แมลงต่างๆในพื้นที่นั้นเองนะคะ ในสไลด์นี้นักเรียนก็ต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง the physical environment and the living environment นะคะ ค่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะ นักเรียนเราจะลงลึกในเรื่องของ the physical environment ค่ะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะ The main of the physical environments are light, water and temperature นะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากที่สุด the most important part of the physical environment are light, water and temperature นะคะ คืออพูดถึงสิ่งที่สำคัญส่วนที่สำคัญของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพมี สาม อย่างอันนี้นักเรียนต้องจำด้วยนะคะ มีแสง light น้ำ water and temperature ก็คืออุณหภูมิจำไว้เลย สาม อย่างนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะคะ These things come together to make the habitat or home for many different kinds of organisms นะคะ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงน้ำหรืออุณหภูมินะคะ come together come together คือมารวมกันทำให้เกิดเป็น habitat ก็คือที่อยู่อาศัยหรือเรียกว่าบ้าน for many different kinds of an organisms เพื่อสิ่งมีชีวิตที่มันมีประเภทที่แตกต่างกันนะคะ สิ่งเหล่านี้มารวมตัวกันนะคะทำให้เกิดที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันอีกทีหนึ่ง Light light แสง Green plants can only live where there are enough sunlight. Some plants are good growing in very bright sunlight, and some plants are good growing in darker, but all green plants need some light. Green plants can only live where there are enough sunlight. Some plants are good growing in very bright sunlight, and some plants are good growing in darker, but all green plants need some light นะคะ ในที่นี้จะพูดถึงว่าพืชสีเขียวนะคะ พืชสีเขียวเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ จะต้องได้รับ อาจจะต้องอยู่ในที่ที่มีแสงอย่างเพียงพอนะคะ พืชบางชนิดนะคะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในในพื้นที่ที่มีแสงมาก very bright sunlight ก็คือในพื้นที่ที่มีแสงมาก ส่วนพืชบางชนิดก็สามารถเจริญได้ดีในในพื้นที่ที่มีแสงน้อย in darker นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย พืชสีเขียวนะคะ ก็ต่างที่จะจำเป็นต้องได้รับแสงเพื่อการ make food การ produce food นะคะ uh, from the photosynthesis ใช่ไหมคะ คือพืชจำเป็นที่จะต้องได้รับแสงในการสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ Water water น้ำนะคะ The first example, camels can survive in the desert where there are very little water. Camels can survive in the desert where there is very little water นะคะ camels คืออะไรคะนักเรียน camels ก็คืออูฐใช่ไหมคะ อูฐสามารถ survive survive คืออะไรนะคะ อยู่รอดใช่ไหมคะ อูฐสามารถอยู่รอดในพื้นที่ที่ชื่อว่า desert desert คืออะไรคะนักเรียน desert ก็คือทะเลทรายนั่นเองนะคะ อูฐสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ very little water ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีน้ำน้อย แต่ว่าอูฐก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้ เนื่องจากว่ามันจะนำน้ำเนี่ยไปเก็บอยู่ที่ตรงไหนคะ ค่ะ มันจะเก็บน้ำอยู่ที่ตรงบริเวณโหนกใช่ไหมคะ อยู่ที่ด้านหลังเห็นไหมคะ นะคะ นั่นก็บ่งบอกว่าขนาดพื้นที่ที่มีน้ำน้อยก็ยังมีสัตว์ที่สามารถอาศัยมีชีวิตรอดอยู่ได้นะคะ And cacti and some other plants can also live in very dry places นะคะ และพวก cacti ตัวนี้ก็คือพวกตะบองเพชรนะคะ แล้วก็พืชอื่นๆเนี่ย ก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่ได้บริเวณที่ very dry places ก็คือเป็นบริเวณที่มันแบบโอ้โหแห้งมากๆ แต่มันก็ยังสามารถปรับตัวแล้วก็มีชีวิตรอดอยู่ได้นะคะ อย่างตะบองเพชรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีการลดการคายน้ำนะคะ ก็คือลดใบไปเป็นหนามใช่คะใช่ไหมคะ ก็คือเพื่อช่วยลดการคายน้ำของพืช และลำต้นของมันนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นลำต้นสะสม เก็บสะสมน้ำหรือเราเรียกว่าลำต้นอวบน้ำนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้พวกมันนี่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ในบริเวณที่มันมีขีดจำกัดของน้ำนั่นเองนะคะ นั่นคือการปรับตัวของของพืชนะคะ And other organisms can live in places where there is a lot of water. และก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะคะ ที่อาศัยได้อะที่มีชีวิตรอดอยู่ได้ในบริเวณที่มีน้ำมากเลย อย่างเช่นพวกอะไรคะ ปลาใช่ไหมคะ พวกนี้ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีน้ำมาก ถ้าน้ำน้อยเมื่อไหร่ก็ตายทันทีนะคะ สิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็จะมีการปรับตัวโดยการหายใจทางเหงือกนะคะ หายใจทางเหงือกนั่นเองนะคะ สิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างก็บ่งบอกว่ามีการปรับตัวให้เข้ากันกับสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่รอดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยน้ำก็บ่งบอกถึงความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตหลากหลายอย่างได้นะคะ And the last one, temperature. Temperature อุณหภูมินะคะ Temperature also tells us what kind of plants and animals can live in a place. Most organisms cannot live in extreme, very very hot or very very cold temperature นะคะ อย่างอุณหภูมิก็ยังบอกว่าสิ่งชนิดของพืชหรือสัตว์ใดที่สามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นได้นะคะ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็ cannot live ก็คือไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ในบริเวณที่มันร้อนจัดหรือหนาวเย็นจัดนั่นเองนะคะ For example, uh, like polar bears ก็คือหมีขั้วโลกใช่ไหมคะ and penguins have learned to live in quite cold habitats นะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกหมีหมีขั้วโลกใช่ไหมคะ เพนกวินเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ใน พื้นที่ที่ค่อนข้างหนาวได้นะคะ มันก็จะมีการปรับตัวอย่างเช่น ผิวหนังก็จะมีการเก็บสะสมไขมันมากขึ้น เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนะคะ And some like African elephants นะคะ ช้างแอฟริกานะคะ have learned to live in quite hot habitats นะคะ มันก็มีการเรียนรู้ที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มันร้อนมากๆนะคะ อย่างแอฟริกาเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเป็นพื้นที่ที่มันร้อนมากๆนะคะ มันก็มีการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้กับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้นั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมทางกายภาพอย่างอุณหภูมิ ก็จะเป็นที่บ่งบอกถึงความแตกต่างของสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีขีดจำกัดในเรื่องของอุณหภูมิได้ โดยการปรับตัวของมันนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับภาพรวมในวันนี้นะคะ เราต้องรู้ว่า the environment ก็คือสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานะคะ และเราลงลึกไปกับหัวข้อของ ecosystem ระบบนิเวศ ระบบนิเวศ แบ่งออกเป็น the two main features of an ecosystem ระบบนิเวศแบ่งออกเป็น สอง ลักษณะหลักก็คือ the physical environment กับ the living environment นะคะสำหรับ topic ของเราในวันนี้เราจะลงลึกในเรื่องของ the physical environment สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ แบ่งออกเป็น the most the the, the most important parts of the physical environment are light, water and temperature นะคะ ได้แก่แสง น้ำ และอุณหภูมินั่นเอง โอเคนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างก็มารวมตัวกันกลายเป็นที่อยู่อาศัยให้กับสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ยาวนะคะ และครูนะคะบางคำหรือบางประโยคเนี่ยครูก็จะไม่ได้ translate to Thai ให้นักเรียนนะคะ เพื่อครูคิดว่านักเรียนเนี่ยนะคะก็โตแล้วดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะ ไม่จำเป็นให้ครูต้องแปลให้ทุกคำนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ถ้าเรียนไม่เข้าใจนักเรียนวนกลับไปฟังหลาย ๆ รอบนะคะ หรือใครมีอะไรสงสัยสามารถถามครูได้ส่วนตัวเลยเนาะสำหรับวันนี้ thank you for watching. See you next topic. Bye bye.